วิดีโอนี้นะคะ ออร่าของคุณวันนี้เนาะ ออร่าใดนะคะที่ผู้คนเห็นในตัวคุณ จากการพบเจอคุณนะคะ วันนี้เนาะ ออร่านะคะของคุณ เป็นพลังงานของคนที่มีความอ่อนโยนอ่อนช้อยนะคะ แต่คุณดูสามารถควบคุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ สิ่งที่ดูยาก ผู้คนนะคะ สิ่งที่ดูยาก สิ่งที่ดูมัน มันเหนือการควบคุม แต่คุณสามารถที่จะรับมือ คุณสามารถที่จะใช้วิธีแบบของคุณ ซึ่งมองว่าเป็นวิธีที่ประนีประนอม อ่อนโยนนะคะ มีพลังงานที่เหมือน อาจจะมอบความรักเนาะ ความเมตตานะคะ หรือด้วยบุคลิกลักษณะการพูดของคุณนะคะ ที่คุณสามารถทำให้สิ่งที่ยากนั้นๆเนาะ รู้สึกคล้อยตาม หรือตกอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณได้นะ เพราะนั้นเป็นพลังงานของคนที่เอาอยู่นะ คุณสามารถเอาอยู่ คุณดูเป็นคนที่มีไหวพริบดีนะคะ มีความคล่องตัว ดูเป็นคนที่มีศักยภาพพอตัว เป็นพลังงานที่สามารถนะคะจะใช้ทักษะหรือเห็นถึงลักษณะของคนที่ดูฝึกมาดีนะคะ เป็นพลังงานที่คุณอาจจะไปตกใครเข้าให้แล้วด้วยแหละนะ ตกที่ว่านี้คือเขาอาจจะแบบถูกดึงดูดเนาะ ออร่าของคุณอาจจะไปดึงดูดทำให้เขารู้สึกสะดุดตาหรือรู้สึกว่าคนคนนี้ดูมีอะไรอาจจะเหมือนกับเขาคล้ายกับบางอย่างที่เขารู้สึกว่าพอเจอแล้วมันสะดุดตา เจอแล้วรู้สึกว่าเหมือนคนคนนี้เหมือนเคยรู้จักนะคะ หรือมีเคมีหรือแรงดึงดูดที่มันดูตรงกันน่ะนะคะ เป็นพลังงานที่ดูชอบนะ ดูชอบ ดูรู้สึกแบบคนเนี้ยดูคุยรู้เรื่อง หรือคุณอาจจะมีกระแสจิตเนาะ หรือพลังใจอะที่ไม่ต้องพูดอะอาจจะแค่สบตาหรือเป็นพลังงานอะที่รับรู้ได้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดูตรงใจนะคะ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นความรักเชิงโรแมนติกนะคะ พลังงานใดก็ได้ค่ะ มิตรภาพ หรือบุคคลใดก็ตามอะที่ที่คุณได้พบเจอเนาะ อาจจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม แต่ความเป็นมิตรภาพ พลังงานดีๆที่มีตรงกันเนี่ยค่ะนะ มันดึงดูดนะคะ ทีเนี้ย เห็นถึงพลังงานออร่าของคุณน่ะที่ คุณดูเป็นคนเหมือนเดินหน้า ก้าวไปข้างหน้า เหมือนคนดูไม่ค่อย จมหรือยึดติดอยู่กับอะไรนะคะ หรือคุณรู้ว่าโอเคแหละ ถ้าบางเรื่องเนี่ยมันแก้ไม่ได้ ก็เดินหน้าก้าวไปข้างหน้า เป็นคนที่แบบ ทำอะไรอย่างต่อเนื่อง หรือ ต้องทำอะค่ะ ต้องทำเพื่อที่มันต้องมีอะไรคืบหน้า จะหยุดอยู่แค่นั้นไม่ได้เนาะ เพราะนั้นเห็นพลังงานของ การเดินหน้า พลังงานของการขับเคลื่อนเนาะ อาจจะเดินหน้าไปทำสิ่งอื่นก่อน เพื่อรอให้ปัญหาหรือสิ่งที่มันคาราคาซังอยู่อะ คลี่คลายได้ด้วยตัวเอง บางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้ หรือไปเร่งรัดนะคะ แต่เราอาจจะต้องทำใจและปล่อยวาง ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ ก็อาจจะเป็นพลังงานที่เหมือนคุณกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าเพื่อแก้ปัญหาที่มีอยู่ นะคะ และมีพลังงานที่ ค่อนข้างจะ สอดคล้องเนาะกับพลังงานที่บอกไปว่าคุณดูเป็นคนที่ ดูควบคุมอะไรได้ด้วยวิธีของคุณที่คุณไม่ต้องก้าวร้าวอะนะคะ แล้วเห็นถึงพลังงานของคนที่เหมือนคุณมีไหวพริบดีมากๆในการที่จะรับมืออย่างเช่นสองสิ่งพร้อมกันเนี่ย คุณสามารถที่จะทำให้ทั้งคู่อะค่ะ ไปพร้อมกันได้แบบ ดูเป็นคนที่ฝึกมาดีอะหรือมีทักษะที่เห็นได้ชัดเลยว่าคนคนนี้เก่งจังเลย คนคนนี้เป็นคนที่ คล่องแคล่วว่องไวมีไหวพริบนะคะ หรือคุณจะสามารถที่จะเหมือนใช้ชีวิตนะคะ ในลักษณะที่ประคับประคองอะค่ะ สิ่งต่างๆไปพร้อมกันได้นะคะ คืออาจจะเห็นถึงพลังงานของความเป็นคนที่ คุณน่าจะมีความหวงแหนนะคะ คุณอาจจะดูหวงเนื้อหวงตัวหรือดูเป็นคนที่มีความเชื่อศรัทธาบางอย่างนะ ที่คุณที่คุณยึดมั่น คุณหวงแหน คุณโอบกอดบางอย่างอยู่อย่างชัดเจนนะ อาจจะเป็นคนที่ดูประหยัดได้ หรือเป็นคนที่คุณมีสิ่งที่คุณรู้สึกรักมากๆ รู้สึก เหมือนโอบกอดหรือแสดงให้เห็นชัดเลยว่าคุณน่ะ ดูเหมือนหวงแหน นะคะ มีความรัก ต่อสิ่งสิ่งนั้นอย่างมาก ชัดเจนเลยนะว่าคุณพยายามทนุถนอมดูแลสิ่งนั้นน่ะนะคะ